สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NerdPod นะครับ พอดแคสต์ที่เราจะมาคุยเรื่องหนังและสาระจากหนังนะจ๊ะ วันนี้นะฮะ เป็นหัวข้อที่เราถือว่าเราพูดในเชิงที่ก็ถือว่าเป็นการทริบิวต์ด้วยเนาะ ชายผู้หนึ่งนะฮะ ที่เพิ่งเสียจากเราไปไม่กี่วันก่อนนี้เองนะฮะ
คือที่มานะของคลิปนี้นะจริงๆแล้วการเสียชีวิตของ Chadwick Boseman เนี่ยไม่ได้มี Impact มากเท่าไหร่ในเชิงของเพื่อนคนหนึ่งที่เราเคยดูหนังเราเคยเห็นเขาตามการแสดงต่างๆนะครับถ้ามองจากภายนอกเนี่ยมันดูไม่มี Impact มากแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ culture บางอย่างคือแชดวิกเนี่ยเป็นนักแสดงที่เรียกได้ว่าอายุยังไม่มากเท่าไหร่อยู่ในช่วงแบบกำลังช่วงขึ้นละคือดารานักแสดงเนี่ยในฮอลลีวูดเนี่ยช่วงที่ขึ้นจริงๆของเขาเนี่ยไม่ใช่ช่วง20นะช่วง20-30นี่คือช่วงแบบกำลังคลำหาเส้นทางในชีวิตกันยกตัวอย่างอย่างคริสอีแวนยกตัวอย่างอย่างเมื่อวานนี้ผมดู Galaxy Quest มาจัสตินลองแล้วยังมีอีกหลายคนที่ตอนวัยเด็กเนี่ยคือคลำทางหา milestone ในชีวิตอยู่แฮร์ริสันฟอร์ดก็ใช่แล้วเสร็จแล้วพอ final มันจะไปอยู่ตรงช่วงประมาณ40 กว่าๆแหละที่เริ่มเข้าที่เข้าทางคุณรู้ไหมเพียร์สบอสแมนเล่นภาพยนตร์เรื่อง Dante's Peak คุณรู้ไหมว่าเขาอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
น่าจะมี 30กว่า
รู้สึกแก หลังบอลด้วยมั้ง
30ปลายๆอะมั้ง
40คือ
ก็ใกล้เคียงอยู่
กำลังเข้าที่เข้าทางตอนนั้นคือ40ดังนั้นหมายความว่าอย่างแชดวิกเนี่ยตอนเสียชีวิตไปอายุ
อือฮึ ครับ
43ซึ่งเป็นอายุที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยน่าเสียดายมากๆแล้วก็
อือฮึ
สิ่งที่แชดวิกทำไว้เนี่ยแม้ว่าในช่วงวัยที่อาจจะยังไม่ได้เยอะมากในเรื่องของประสบการณ์
ครับ
แต่หนังเรื่องเก่าๆของแชดวิกเนี่ยมันสามารถทำให้เราเห็นภาพของบุคคลคนนี้ได้ว่าเขาต้องการที่จะแสดงออกในด้านไหนให้กับวงการฮอลลีวูด
ครับ
นะครับยกเว้นเรื่องไอ้นี่นะ God of Egypt นะอันนั้นต้องเล่นเอาตังค์
เขาก็เล่นเอาแบบนิดนึงอะแหละนะ แต่อีกเรื่องนึงผมว่าเขาก็คงจะพยายามอยู่ในจังหวะที่เขาก็ยังไต่เต้าที่จะเล่นหนังที่มีแบบ
เขาเต็มที่แหละ เรื่องอื่นๆมากกว่านี้
มีฟอร์ม มีทุนคือพูดง่ายก็คืออยากจะสร้างชื่อเสียงในระดับโลกแหละ
คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าแชดวิกเนี่ยได้บท Black Panther เนี่ย Black Panther คือจริงๆเป็นบทที่ส่งเขา
ครับ
แต่บทจริงๆที่ส่งเขาอ่ะคือบทจากภาพยนตร์เรื่อง Get On Up
ครับ
ที่เขาเล่นเป็นเจมส์บราวน์เป็นราชาเพลงโซลซึ่งเขาเล่นได้แบบโอ้โห
ครับ ยอดเยี่ยมเนาะ
ถ้าใช้ภาษากระเทยหน่อยก็ถึงเครื่องมากค่ะคุณแม่คือดีดีขนลุกเลย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่าอันนั้นแหละคือน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เควินไฟกี้โทรไปเฮ้ยอยากเล่น Black Panther เปล่าอะไรเงี้ย
อื ม
แล้วแชดวิกก็เป็นเหมือนกิ๊กการ์ตูนเบาๆอยู่แล้วก็เลยโอเคตัดสินใจที่จะเล่นแล้วมันเป็นตัวละครที่ถ้าเราพูดถึง
อืม
Impact ของแชดวิกกับ
อืม
สังคมฮอลลีวูดแล้วเนี่ยถึงเราต้องไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้ก็คือ
ครับ
Impact ที่เขาร่วมกันสร้างกับไลอันครูเกอร์แล้วก็ทีมงานหลายๆคนในการสร้างหนังภาพยนตร์เรื่อง Black Panther
ครับ
ที่ หลายๆคน
ครับ
ก็อาจจะมองว่าเป็น Black Wash หรือเป็นการเขาเรียกว่ากีดกันคนขาวว่าเอาเรื่องตรง
อือฮึ
นะฮะก็ทั้งทีมงานทั้ง Direction การเขียนบททุกอย่างยกคนผิวสีให้กลายเป็นเหมือนกับโอ้โหเป็น culture หนึ่งที่โดดเด่นน่ะ
ครับ
ใช่ไหมเอาอย่างนี้ผมถามคุณดีกว่าผมอยากรู้
อืม
ว่าก่อน Black Panther เนี่ยตอนสมัยคุณเด็กๆอ่ะเราเด็กๆกันเนี่ย
อืม ครับ
ภาพลักษณ์ของคนผิวสีกับคุณเป็นยังไงให้พูดความจริงอย่าโกหก
โอเคได้ผมพูดความจริงอยู่แล้วเราก็มองเขาเป็นอีกแบบหนึ่งอะนะ
มองว่า
มันก็มองเหมือนกับที่คนขาวมองกับคนผิวดำมันมีความต่างอะมันมีความรู้สึกที่ว่าเรากับเขามันต่างกัน
เรามองว่าอะไรเรามองว่าอะไร คุณพูดตรงๆได้เลยคุณกลัว
ก็ ไม่ได้กลัวคือความหมายที่ผมจะสื่อคือผมจะสื่อว่าความต่างว่าเราอาจจะดีกว่าเขา
ในเชิงของว่าคุณสีผิวไม่เหมือนเขา
ใช่ ซึ่งมันก็ตรงๆว่ามันด้วยวัฒนธรรมของภาพยนตร์ในช่วงเวลานั้นมันทำให้คนรู้สึกอย่างนั้นได้
ใช
ทั้งๆที่ในฐานะที่เราก็พูดง่ายว่าเราเป็นคนผิวออกจะเหลืองๆด้วยซ้ำ
่ เออ
ถ้าเกิดเวลาเราไปอยู่ประเทศฝรั่งฝรั่งก็จะมองเราในเชิงเหยียดนะฮะ
แล้วเราก็โดนเหยียดจากฝั่งฝรั่งอีก
ใช่เวลาเราไปอยู่ประเทศฝรั่งเราก็อาจจะโดนเหยียดมาแต่ด้วยความที่เราเติบโตมาจากการดูหนังฝรั่ง
เออ
ซึ่งหนังฝรั่งส่วนใหญ่มันก็จะเสนอเรื่องราวของคนดำในแง่ของไม่เป็นตัวตลกบ้างก็เป็นตัวคนใช้ไม่เป็นตัวคนใช้ก็จะเป็นตัวอะไรค่อนข้างแบบตัวประกอบอะไรอย่างเงี้ย
ตัวโจ๊กตัวโจ๊ก
คือพูดง่ายๆว่าบทคนผิวสีอ่ะที่เป็นบทเด่นบทนำเนี่ย
น้อย
มีน้อยมากถ้าเกิดเอาช่วงเวลาที่เราพอจำได้นะวิลสมิธก็หนึ่งแหละ
น้อย ผมก็จะบอกเลย
มอร์แกนฟรีแมนหนึ่งแหละ
อ่า
ซามูเอลแจ็กสันหนึ่งแหละ
ใช่
ก็จะมีวนเวียนอยู่แค่ไม่กี่คน
แล้ว
กระทั่งตอนนั้นผมว่านักแสดงหญิงยังไม่ขึ้นมาด้วยซ้ำนะ
แฮร์รี่เบอร์รี่
ยุคแรกๆยุคแรกๆหน่อยที่เราพอคุ้นๆก็คือแฮร์รี่เบลลี่อย่างนี้
แฮร์รี่เบอร์รี่ อ่า
หรือว่าจะเป็น
ถ้าในวงการเพลงก็จะมีแบบบิยอนเซ
อ่า อ่่าแต่บิยองเซ่ก็ถือว่าเป็นยุคค่อนมาทาง2000แล้วคืออย่างนี้ผมจะบอกงี้ว่าบิยอนเซ่เนี่ยเข้ามายุค2000แล้วมันก็ถือว่าเป็นยุคที่มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
เบาบางขึ้น
ขึ้นมาอยู่พอสมควร
คืออย่างนี้ผมจะบอกว่าใน
อืม
perspective ของคุณอ่ะมันไม่ผิดเลย
ครับ
ผมเป็นคนหนึ่งที่กลัวคนผิวดำผมรู้สึกว่าเขาดูอารมณ์เหมือนเวลาผมกลัวคนอินเดีย
ครับ อือฮึ
แบบดูเหม็นเหม็นดูน่ากลัวดูดุอะไรอย่างเงี้ยในมุมของเราณเวลานั้น
อืมอืม ครับ
แล้วด้วยการศึกษา ด้วยสื่อที่อยู่ในประเทศไทย
อืม
คนที่ดูดีต้องเป็นคนผิวขาว
ขาว
ขาวแบบไหนขาวแบบยองใยขาวสว่างสว่าง
ใช่ ขาวโอโม่อย่างงี้
แล้วตอนสมัยเด็กเนี่ยผมเคยโดนล้อนะผมเคยโดนล้อว่าดำผมก็โอ้โหผมงงเอ๊ะโดนล้อว่าดำแล้วมันแย่ขนาดเลยเหรอวะ
อือฮึ อืม อืม
ผู้หญิงล้อทำไงป่ะกลับบ้านนั่งทาซิต้าประสาทแดกคือเข้าใจป่ะเวลาเราเห็นน้องๆใน Facebook อ่ะ
อืม
แล้วเราเห็นเขา react แบบไหนอ่ะ
อือฮึ
ทำไมเราจะไม่เข้าใจมันไม่ใช่ว่าเราเข้าใจเขาเพราะเราเป็นเน็ตไอดอลหรือเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อือฮึ ครับ
เราเข้าใจเขาเพราะเรารู้ว่ามันเป็นยังไงกับการที่เราไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนในประเทศหรือในสังคมอ่ะเข้าใจป่ะ
อืม อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเรากลับมาพูดเรื่องนี้เพื่ออะไรเพื่อเราให้เห็นภาพว่าคนผิวสีในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันถูกกดขี่ในเชิงของสัญลักษณ์ในเชิงของการทำมาหากิน
ใช่ ใช่
อย่างมาก
ใช่
แล้ววิลสมิธเนี่ยก็ยังไม่สามารถดึงคนผิวสีขึ้นมาได้ทั้งวงการ เพราะว่าในบทที่เขารับเล่นเนี่ยมันก็ยังเป็นบทที่โอเคมันเป็นบทที่น่ารักแหละเป็นบทที่ดี
ใช่ เป็นบทพระเอก
เป็นบทพระเอกแต่เราก็ยังไม่เห็นการ
อืม
contribute หรือการหยอดไอเดียของสีผิวกับเรื่องของสิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่
คือพูดง่ายๆว่าสมัยนั้นนะการพูดในเชิง human right เนี่ย
Human Rights ในแบบ bad joke
human right เนี่ยมันยังเบา ยังเบาอยู่
อ่ะผมพูดในแบบ bad joke เลย
อ่าฮะ
อย่างมาร์ตินลอเรนซ์เนี่ยเอาตรงมาร์ตินลอเรนซ์เนี่ยถ้าให้ยกตัวอย่างเขาคือตัวอย่างของคนที่ใช้
อืม
bad joke ในการพูดเรื่องการโดนเหยียดนะ
อืม ครับ
ถ้าคุณได้ดูหนังของเขามันจะมียุคนึงเป็นยุคของเขาเลย
ครับ
Blue Stripes
บูสเต็กบูสเต็ก
Blue Steak Blue Steak แล้วก็มีนะ
Big Mama House
Big Mama House ที่ดังมากๆนะฮะแล้วก็
อือฮึ
Bad Boy
หรือว่าอย่างคริสทักเกอร์อย่างนี้ที่ไปประกบเฉินหลงเนี่ย Rush Hour อย่างนี้
ก็มีการหยอดสอดแทรก
อ่าฮะ
เรื่องของทำไมกูดำ
เออ
พยายามที่จะคือคนเนี่ยบางทีฟังเนี่ยถ้าสมมุติว่าเอาสนุกก็ตลกดีแต่ถ้าเราแบบฟังแล้วมันเก็บอยู่ในหัวเราจะเริ่มรู้เลยว่าเอ๊ะรู้ไหม
อืม อืม อืม
bad joke พวกเนี้ยมันทำให้เราอะตั้งคำถามนะ
อืมอืม
แต่ในขณะเดียวกันคริสซักเกอร์เนี่ยก็ยัง มีความเหยียดอยู่
อืม
ไม่ได้เหยียดผิวดำนะ
ครับ
เหยียดคนผิวขาว <laughs>
อืม
คือเหมือนกับตัวเองอ่ะก็ไปเหยียดเขา
อืม
แล้วแต่ตัวเองก็ไม่ชอบให้ใครมาเหยียด
มันก็เป็นเหมือนกับว่ามันก็คงจะเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาเรียกสัญชาตญาณของเขาอะเนาะ
ใช
instinct เขาอะเนาะว่าเวลาเขาโดนเหยียดมาเขาก็อยากจะตอบสนองกลับบ้างว่าเออแบบไอ้คนที่ว่าเขานักหนาเนี่ยเอ้ยลองมาโดนเขาว่าบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
่ อะไรประมาณนั้น อะไรประมาณนี้ กับอีกอันนึงคือถ้าคุณจะสังเกตได้เลยเรื่องของหนังสือของสตีเฟนคิงเนี่ยมันจะมีความเหยียดอยู่มันจะมีความ
อืม ครับ อืม อืม
มันมีความแบบคนขาวเป็นพระเอกคนขาวแล้วผลักคนดำเป็นถ้าไม่ใช่บทตัวร้ายก็เป็นบทน่าสงสาร
อือฮึ
อย่างตัวอย่างอย่าง Green Mile
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
ครับ
คือทำให้คนผิวดำกลายเป็นแบบว่าคนแบบซื่อบื้อ ในหนังนะในหนัง
ครับ
ซื่อบื้อทำอะไรไม่ค่อยได้แต่จริงๆมีพลังวิเศษหรืออะไรก็ตามซึ่งโอเคมันก็
อืม
half half คือมึงก็ดูตบหัวลูบหลังอ่ะ
ก็เอาง่ายๆอ่ะวัฒนธรรม culture ของภาพยนตร์หรือว่าวงการสื่อในช่วงเวลานั้นน่ะ
ในช่วงเวลานั้นเนี่ย
ยุค 90 หรือว่าค่อนมาทางยุคจะ 2000 เนี่ย ส่วนใหญ่อ่ะภาพที่เราจะเห็นอ่ะ
มันจะอารมณ์ประมาณนี้
มันจะเป็นอะไรที่อ่ะถ้าเกิดมองคนดำติดมาพร้อมกับคำว่า bad joke ติดมาพร้อมกับการเป็นแค่ตัวประกอบ
อะไรประมาณนี้
ไม่สำคัญอะไรอย่างนี้
ผมเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วทัศนคติผมเปลี่ยนอะตอนที่ผมดูหนังเยอะขึ้น
อืม ครับ
แล้วพอเราดูหนังเยอะขึ้นจริงๆไม่ใช่แค่ผมหรอกคุณก็เหมือนกันแหละพอเราดูหนังเยอะขึ้นเรารู้สึกว่าเชี่ยเท่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ อืม
บางทีเรารู้สึกว่าคนดำมันเท่เท่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะผม
อ่าใช่
คนดำคนแรกที่คุณชอบยกเว้นวิลสมิธคุณว่าใครคุณชอบของคุณ
อ่าเดนเซลอ่ะ
เอ้ยโหเหมือนกันเลย
เออ
เฮียมัน
เดนเซล
ผู้ชายเฮียอะไรเท่ชิบหาย
เดนเซลอะเป็นคนที่แบบหน้านิ่งๆเล่นน้อยๆแต่ดูเข้าถึงดูทรงพลัง
คือ dynamic ของเสียงนะ
อืม
วิธีการใช้เสียงวิธีการใช้ภาษานะแล้วก็สายตา acting ทุกอย่างคือเป็นคนที่เท้าเอวแล้วเท่อะ
อืม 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 ใช่
<laughs> คือแบบเฮ้ยมันหล่อจังวะ
เออใช่แบบดูแบบดูออร่าจับมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยแหละเนี่ยแหละมันเหมือนกับพอเราเริ่มดูหนังในมิติที่เข้าใจความเป็นมนุษย์มากขึ้นเนี่ย
<laughs> คือ มี เสน่ห์ เราเริ่มจะเห็น
ซึ่ง โอเคมันเอาจริงๆอ่ะด้วยความที่ผมว่านะถ้าเกิดวิลสมิธเป็นในสาย entertaining
เออเออเออ
ตัวพ่อนะเดนเซลอ่ะผมจะถือว่าเขาเป็นสายตัวพ่อในเชิงดราม่าและเป็นคนที่ทำให้เราค่อยๆเริ่มเปิดใจรับคนผิวสีอ่ย่างแนบเนียน
เป็นดราม่า ใช แต่จริงๆมันก็นอกจากเดนเซลก็จะมีอย่างพระเจ้าของเราอะเล่นพระเจ้าบ่อยมากเลย
เออ อ๋อมอร์แกนฟรีแมนไง
มอร์แกนฟรีแมนแต่มอร์แกนฟรีแมนเนี่ยจะ
มอร์แกนฟรีแมนเนี่ยเอาจริงๆก็ถือว่าเขาเป็นคนที่ keep ความเป็น star ที่มีคุณภาพสูงมาพอสมควรแล้ว
แต่จริงๆมอ
เพราะว่าก็พูดตรงๆว่าเขาก็โด่งดังมาจาก Seven The Shawshank Redemption
เออ
แล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยหรือหลายๆคนจำได้ก็เป็นภาพประธานาธิบดีใน Deep Impact
แต่จริงๆแล้วมอร์แกนฟรีแมนน่ะอิทธิพลยังไม่เท่ากับเดนเซล
เออ ครับ
เพราะเหตุผลเพราะว่ามอร์แกนฟรีแมนส่วนใหญ่ที่จะได้บทเป็นผู้มีความรู้
อือฮึ อือฮึ
เป็นชายชราที่แบบว่าคมคายฉลาดแต่การลงมาเป็น
อือฮึ อือ
action star หรือการเป็นตัวเอกเนี่ย
อือ อือฮึ
มันน้อยคราวนี้เนี่ยเดนเซลเป็นคนแรกๆที่ออกมาทำไมเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยที่เล่ามาเนี่ย
อืม
พยายามที่จะ conclude ว่าการที่ culture มันเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลา
อือฮึ
มันโดนกดทับมาเป็นระยะเวลา10ปีหลายสิบปีพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อือฮึ อืม
วันที่โอบามาได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ย
อือฮึ
คือโอบามามันเปลี่ยนนะโอเค มันอาจจะมีคนสามารถพูดได้ว่าพอตาชั่งมันเปลี่ยนเนี่ยมันเหวี่ยงสเกลแรงไปหน่อย
อือฮึ
คนดำกลายเป็น mainstream culture นะครับ
อือฮึ ครับ
การขึ้นมาของแรปเปอร์ต่างๆ ซึ่งแบบแรปเปอร์โอเคมันดังอยู่แล้วในหมู่คนดำ
อืม
แต่การขึ้นมาในเชิงของเป็นสัญลักษณ์ทั้งแฟชั่น
ครับ
เป็นสัญลักษณ์ทั้งเรื่องของแนวเพลง
อือฮึ
เป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของทำภาพยนตร์ หรือว่าสื่อ
อือฮึ
mainstream ต่างๆ
ครับ
พอมันเห็นภาพแบบนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือนั่นคือทำให้ตาชั่งมันดีดกลับไปเป็นทรัมป์ แต่คราวนี้เนี่ยกระบวนการตรงนี้เนี่ยมันทำอะไร
อืม
มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเหมือนกับเป็น wave ที่ใหญ่มากๆ แล้ว
อือฮึ
ก็ส่งแรงส่งเนี้ยมันดันไปถึงภาพยนตร์เรื่อง Black Panther
ใช่ ซึ่งก็เป็นหนังที่เรียกได้ว่ามาในจังหวะเวลาที่พอดิบพอดีมากๆอืม
มันพอดีเลย แล้ว culture ของคนดำเนี่ยมันจริงมันมีอะไรให้ explore เยอะมาก
อืม
เราใช้คำว่าคนดำดีไหมวะ
ไม่ความจริงจังหวะนี้ผมว่าการเราพูดถึงคนเรื่องคนผิวดำมันต้องเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่การพูดในเชิงเหยียด
culture เรา ไม่เหยียดอ่ะนี่เรากำลังเชิดชูสิ่งที่มันน่าสนใจอยู่
เราพูดเพื่อที่จะให้เข้าใจว่าอันนี้ผมพูดไว้เลยนะฮะสำหรับคนที่เข้าใจว่าถ้าเกิดเราใช้ผิวดำแล้วมันเท่ากับเราเหยียดเขาไม่ใช่นะคือเราจะพูดในเชิงที่ว่ามันเป็นการบ่งบอกว่าเขาเป็นคนแบบนี้และเขาก็ภูมิใจที่เขาเป็นแบบนี้
ใช่ถูกต้องมัน
ซึ่งผมก็ได้ยินมาว่าหลายๆคนดาราเอยหรือใครเอยก็ตามทีเขาก็พูดนะว่าเขายินดีที่ถูกเรียกว่าเขาเป็น black people
เป็น black people เป็น white people yellow people เอ้ยก็เรียกไปดิ
ได้ ใช่ ใช่เพียงแต่ขอให้คุณน่ะให้เกียรติเรา เข้าใจเราและเปิดโอกาสให้เราเข้าไปเข้าใจตัวคุณด้วย แค่นั้นเอง
เนี่ย ตอนที่
อืม
Ryan Coogler เนี่ยผมไปอ่านบทสัมภาษณ์มาที่เขาtribute ให้กับแชดวิกเนี่ย
อือฮึ
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่การเป็นนักแสดงนำนะ
ครับ
แต่เขาแนะนำในเรื่องของภาษา
อืม
ที่คุณจะใช้ในหนังหรือว่าการแต่งตัวของเหล่าชาววากันดาเนี่ยมันต้องเป็นเหมือนกับการผสมผสานวัฒนธรรมคนแอฟริกาที่ต้องการที่จะ
ครับ อืม ครับ
contribute ในเรื่องของการแต่งตัวเล็กๆน้อยๆ
อือฮึ
แล้วคูเกอร์ก็ไปทำการบ้านมานะโอ้โห
อืม
คือเอาง่ายๆผมไม่เห็นเบื้องหลังเนี่ยคุณรู้ไหมว่าลายผ้าหรือลายบนยาหรือการตกแต่งอะไรก็ตามเทคโนโลยีที่อยู่ในวากันดาเนี่ย
อือฮึ
มันถูกเอาอัตลักษณ์ทวีป
อือฮึ
แอฟริกาเนี่ยเอามาผสานกัน
อือฮึ
แล้วมาผนวกกับการดีไซน์ที่ยอดเยี่ยม มันเลยทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือออสการ์เนี่ยไม่หนีไปไหน
เข้าใจ
มันไม่มีทางอ่ะคุณดูหนังเสร็จออกมาคือสิ่งที่เรารู้ได้เลยคืออะไรวะเรารู้สึกอยู่ในทวีปแอฟริกาแล้วอ่ะ
อืม ซึ่งเอาจริงๆเมื่อเราพูดกันตรงนี้แล้วอ่ะโอเคเมื่อกี้ที่คุณอ้ำพูดก็เป็น phenomenal ในเชิง cultural เนาะ แต่เอาจริงๆอ่ะ Black Panther อะความประสบความสำเร็จของหนังเรื่องเนี้ยโอเคหลายๆคนอาจจะมองว่าเพราะมันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ Marvel Universe ไง จะพูดอย่างนั้นก็พูดได้เพียงแต่สิ่งที่มันสั่นสะเทือนไปในระดับโลกคือ 1 ด้วยความที่ช่วงเวลานี้เหมือนกับว่าคนผิวดำหรือคนผิวสีเขาก็ประกาศศักดากับหลายๆเรื่องเขาเริ่มขึ้นมาเป็นผู้นำโลกเขาเริ่มขึ้นมาบริหารประเทศเขาเริ่มขึ้นมามีบทบาทต่อการดูแลผู้คนซึ่งอันนี้คือพูดง่ายๆว่าเขาก็ดูแลทุกๆคนไม่ว่าจะคนผิวประเภทไหนเขาก็ดูแลได้หมดมันเป็นการ show up ให้เห็นแล้วว่าคนผิวสีคนผิวดำก็มีสิทธิ์สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่มนุษย์คนหนึ่งทำได้คนขาวทำได้อย่างไรเขาก็ทำได้เท่านั้นเหมือนกันซึ่งพอจังหวะเวลามันเอื้ออำนวยขนาดนี้แล้วเป็นจุดเหวี่ยงที่ว่าหนังเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากความที่มันเป็นหนังในจักรวาล Marvel Cinematic Universe อยู่แล้วซึ่งพูดง่ายๆว่าเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกจับตามองอยู่ในช่วงเวลานี้พอดีเมื่อสองสิ่งมาบรรจบกันมาเผชิญหน้ากันมันกลายเป็นแรงส่งและกระเพื่อมไปยังทั่วทั้งโลกให้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างครั้งรุนแรงได้เลยเพราะการที่หนังเรื่องหนึ่งสามารถประสบความสำเร็จระดับพันล้านเหรียญทั่วโลกได้มันมีไม่เยอะ
MCU มันมีไม่เยอะ
พอมีไม่เยอะหนึ่งแหละและความที่มันเป็นหนังที่คนผิวสีหรือคนผิวดำเป็นตัวละครนำเรื่องมันยิ่งตัดคำว่าพันล้านออกไปได้อีกเยอะเลยพอมันตัดตรงนี้ออกไปได้ปุ๊บเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้วว่าคนทั่วทั้งโลกเนี่ยเริ่มยอมรับคนผิวดำในฐานะเขาเป็นคนเหมือนกับเรา
คือเอาง่ายๆว่าทุกคนตอนนี้มันเท่าเทียมหมดแล้วแล้วมันไม่ได้จุดกระแสแค่คนผิวสี
อืม อืม อืม
มันจุดกระแสเรื่องของการพูดถึงสิทธิ์
ใช่
ผมว่าตอนนี้ในโลกเนี่ยคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพอทรัมป์ขึ้นมามันปีศาจร้ายหรืออะไรก็ตามโลกมันแย่ผมมองกลับกันผมมองว่าพอทุกคนมีสื่อของตัวเองแล้วเนี่ย
อืม อืม
การพูดในสิ่งที่มันควรจะต้องพูดเนี่ยอะไรที่มันเป็น normal ของสังคมอย่างเช่น
อืม
คุณควรจะต้องเคารพสิทธิความคิดของคนอื่นนี่คือ norm
อืม
ผมรู้สึกว่าพอ norm มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนหลายๆคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นพวกยูทูบเบอร์บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหมันดราม่ามันผมส่วนตัวนะผมไม่ได้มองว่าดราม่าแย่ทุกอย่าง
อืม
ผมกลับมองว่าดราม่าเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณเนี่ยแหละทำอะไรบางอย่างผิดปกติไปจาก norm
อืม
ที่มันควรจะเป็นเอางี้คุณกินเบียร์
อืม
คุณจะกินเบียร์กี่แก้วก็ได้เรื่องคุณ
อืม
ตราบใดที่คุณ take care ชีวิตตัวเอง
อืม
นี่คือ norm แต่ถ้าเป็น norm สมัยก่อนคืออะไรกินเบียร์ดูบุหรี่ไอ้คนเลวนี่คือ
อืม
norm สมัยก่อน norm สมัยก่อนที่อยู่ในตำราเรียนถูกไหมฮะ
อืม ครับ
ความดีมันกว้างขึ้น
ครับ
นะฮะเหมือนกันผมพูดเรื่องนี้เพื่ออะไรเพื่อให้คุณเห็นภาพเพื่อให้เราทุกคนเห็นภาพว่า Black Panther ไม่ใช่แค่หนังเรื่องหนึ่ง
อืม
มันเป็นจุดปักของการประกาศว่าโลกเนี่ยมันควรจะต้องหยุดได้แล้วในการแบ่งคนในการเหยียดคนแล้วมันก็ทำให้ประเทศจีนเนี่ย
ใช่ อืม
บางคนก็มีอาการแบบเข้าไปดูหนังในโรงแล้วบอกว่าไม่อยากดูมันมืดไปเนี่ย มันมาเหยียดสีผิวมันไม่จำเป็นต้องแปลกใจอะ
อือฮึ
ประเทศที่ไม่เคย connect กับชาวบ้านแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง
อืม อืม
แล้วก็เที่ยวไปเอาเปรียบคนอื่นเขาเราไม่ได้พูดว่าประเทศหรอกนะเราก็พูดว่าผู้นำเขานั่นแหละ
อืม
ไปเที่ยวไปเอาเปรียบคนอื่นเขาอย่างเงี้ยแล้วคนในประเทศจะได้ยินอะไรจากปากจากหูแค่คนไม่กี่คนหรือแบบว่าจากลำโพงแค่ตัวไม่กี่ตัว
อืม
แล้วใช้คำพูดว่าแบบว่าไม่อยากดู Black Panther เพราะมันดำไป
อืม
เราแปลกใจไหม
ไม่แปลก
ไม่แปลก <laughs> ถูกว่าไม่แปลกอ่ะ
คือถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆที่หลายๆประเทศทั่วโลกมันเขายอมรับในเรื่องของ Black People มากขึ้นก็ตามทีเถอะแต่เราก็อย่าลืมนะฮะว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องปัญหาแบบนี้มันจะหมดไป
อืม
อ่ะอย่างที่เมื่อกี้คุณอ้ำพูดเรื่องคนจีนก็เรื่องหนึ่งแล้วหรืออย่างเราวกกลับมาพูดในอเมริกาก็ถือว่าเห็นภาพชัดเจน
เออ ใช่
และยิ่งตอนนี้พอหลังจากมีการกดขี่คนผิวสีมากขึ้นเรื่อยๆใช่
โอ้โหนี่ก็เป็นกระแสระดับโลก คุณจะเห็นได้ว่าตอนนี้อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่า
อืม
พอโอบามาขึ้น
อืม
คนผิวดำเนี่ยพุ่งขึ้น
ใช่
พอพุ่งขึ้นเสร็จตาชั่งมันเอียง
อืม
สุดท้ายแล้วพอตาชั่งมันเอียงมันตั้งช่างมันเบี้ยวปุ๊บคนผิวดำทำอะไรก็ไม่ผิดละ
อืม
คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นเกิดกระแสตีกลับ
อืม
พอมันตีกลับก็กลายเป็นว่าอ่ะทรัมป์ขึ้นเห็นไหมฮะ
ก็นี่แหละมันเกิดจากการที่เอาจริงๆก็เหมือนกับว่าอะถ้าเกิดเราพูดกันในเชิงหนึ่งนะในมุมมองหนึ่งนะก็เหมือนกับว่าคนขาวเขาก็รู้สึกว่าในจังหวะช่วงเวลาที่ตอนนั้น
เออเขาก็อยู่ลำบากเหมือนกัน
โอบามาขึ้น ใช่เขาก็เจอปัญหาต่างๆนานาอาจจะด้วยความโอเคเราก็พูดตรงๆว่าคนผิวสีบางคนก็อาจจะตีตัวในแบบที่ค่อนข้าง
มัน คือมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นั่นแหละพอมันเริ่มแบบมีสิทธิพิเศษมันก็จะพยายามดันตัวเองขึ้นแล้วที่ผมอยากจะบอกคุณเนี่ยว่าตาชั่งมันเอียงแล้วมันตีกลับไปกลับมาเนี่ยผมพยายามจะบอกคืออะไรรู้ป่ะสุดท้ายเว้ย
อ่ะนั่นแหละ อืม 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 อืม
ในทุกทฤษฎีอ่ะไม่ว่าจะเป็นในเชิงฟิสิกส์
อืม
ชีววิทยา
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้เสมอธรรมชาติมัน extreme ไปด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยสุดท้ายมันจะเจอ
อืม สมดุล
ใช่คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องเอาศาสนามานั่งคุยกันนะผมอ่านเกี่ยวกับระบบนิเวศอย่างคุณอาจจะเคยอ่านเรื่องฟิสิกส์มาบ้างว่าถึงจุดหนึ่งแล้วมันต้องมี
อืม อืม
balance ของพลังงานอะซึ่งมันก็จริงกับทุกๆเรื่องในโลกเว้ย
ใช่ อืมฮึ
สิ่งที่คุณพยายามพูดผมว่าน่าจะประมาณนี้คือสุดท้ายแล้วมันจะเจอจุดตรงกลางอะแต่มันต้องอดทนหน่อย
ใช่ ใช่ มันก็เหมือนกับว่าตาชั่งมันก็ยังคงจะตีไปตีมาอย่างนี้จนกว่าจะถึงจุดจุดหนึ่งที่เหมือนกับว่า
<laughs> ทุกคนมันจะเข้าใจตรงกัน
ใช่
อ่า
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหมหรือว่าจะอีกนานแค่ไหน
อ่า แต่ผมว่าโลกมันเร็วขึ้นนะ
อ่าฮะ
คุณอาจจะเห็นได้ว่าโลกมันเร็วขึ้นวันนี้เราคุยกันเรากำลังทำอาชีพผมถอยหลังกลับมาทำ
อ่า ใช่
PR
อ่า
ไม่ใช่ถอยหลังหรอกหมายถึงว่าผมมาทำ PR เนี่ยผมก็มองว่า PR โครงสร้างเหมือนเดิม
อือฮึ
แต่ tool ใหม่มันก็ต้องเรียบ refresh คนมันต้องแบบมีการเปลี่ยนถ่ายเรื่องของวิธีคิด
อืม
คุณก็เหมือนกันคุณทำงานคุณทำแรกคุณทำ project engineer
อืม
แล้วคุณก็วางโครงสร้างพวก
อืม
4G
3G 4G อ่าฮะ
3G แล้วพอถึงจุดนี้ตอนนี้คุณขยับเข้ามาเนี่ยคุณก็เห็นได้ว่าเทคโนโลยีอ่ะมันมี impact กับ
ใช่
งานของคุณคุณก็ต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิด
ก็พูดง่ายๆว่ามันเหมือนกับว่าแกลบของ การเปลี่ยนแปลงมันเร็วขึ้น ถ้าเกิดเป็นยุคที่เราพูด 80 90 โอเค เรายังเห็นเลยว่าคนผิวดำก็ยังโดนกดอยู่อย่างนั้น แต่พอเข้ามาอยู่ปี 2000 เราก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงวัฒนธรรม ในเชิงที่ดีมากขึ้น แต่พอเราเข้ามาสู่ปี 2010 เนี่ย อันเนี้ยเราก็ถูกยกระดับขึ้นมาอีกพอสมควรเลย เราได้เห็นอะอย่างเช่นที่คุณอ้ำพูดเรื่องของโอบามาก็เรื่องนึง
อืม
หรือกระทั่งเรื่องของวัฒนธรรมแรปเปอร์เรื่องนึง แล้วยังไม่รวมกับในทั่วทั้งโลกอะผมว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงคนผิวสีได้อย่างรุนแรงมากนะครับ พอเข้าสู่ปี 2020 ในปัจจุบันเนี่ย พอมันมีเหตุการณ์เรื่องจอร์จฟลอยด์เนี่ยซึ่งมันสร้าง Impact ในระดับสำคัญทั้งโลกเลยนะ ผมใช้คำว่าทั้งโลกได้เลยนะ
เออ
ผมว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่มันทำให้เรื่องของ gap การเปลี่ยนแปลงอ่ะมันอาจจะกระชั้นขึ้นมาอีก เราอาจจะเห็นวันหนึ่งที่ว่าทุกๆคนคนผิวสี คนผิวขาว ก็เห็นว่ากูประหาร กูสู้กันไปสู้กันมาสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไร
อันที่คุณพูดมันถูกแต่หมายถึงว่าตอนนี้ผมคิดว่า
อ่า
white supremacy หรือคนที่แบบว่าคลั่งความขาว
อืม
ในอเมริกาเนี่ยมันน้อยลงนะมันน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็เหลือแต่พวกแบบสาวกคูคักแคลนเก่าๆอะไรเงี้ยเราก็เลยมองกลับมาว่ามัน
อืม อืม
take time แหละมันใช้เวลาแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราจะได้เห็นภาพว่าวันหนึ่งพอเรานึกถึงช่วงเวลาที่มันรันทดมากๆเราก็อาจจะกลับไปดูหนังแต่วันหนึ่งถ้าเราอยากเห็นช่วงเวลาที่ชูป้ายชัยชนะ
อืม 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 อืม
คุณก็อาจจะต้องกลับไปดู Black Panther อีกรอบหนึ่ง
อืมนั่นแหละ
มันเป็นจุดหมายของการกำเนิดใหม่ของ standard โลกอะแล้วผมรู้สึกว่าผมยินดีกับ
ใช่
Legacy ที่แชดวิกทำไว้ เขาก็ทำให้บทเนี้ยมันทรงพลังนะ
ใช่
ผมรู้สึกว่ามันเป็นบทที่ผมเป็นมาเวลผมก็เครียดอะ
อืม
คือจะเอาคนมาแทนก็แปลก
อืม
จะปล่อยให้ตายใน storyline ในการ์ตูนเนี่ยมันแทบไม่มี Black Panther คนที่2เลยด้วยซ้ำ
อืม
คือมันยากทั้งซ้ายทั้งขวา
อืม
ผมก็เลยพอเข้าใจได้ว่าเดินทางไหนก็ลำบาก
ใช่ มันก็ถือว่าเอาจริงๆการที่เราสูญเสียที่มัน Impact ไปทั้งโลกจริงๆนะ
เป็นการสูญเสียและขนาดใหญ่เหมือนกัน
คือใครจะไปคิดล่ะครับว่าดาราที่เรากำลังชอบผลงานเขามากๆคนหนึ่งเนี่ยก็ด่วนจากเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็ขอแสดงความเสียใจนะฮะกับทางครอบครัวของโบสแมนนะครับผม แล้วก็
อืม
ถือว่าผมเชื่อว่าพี่น้องผิวดำผิวสีหลายคนก็คงจะรู้สึกเศร้าไม่ต่างกันไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดตรงๆว่า Impact ครั้งสำคัญครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในแง่ของวัฒนธรรมคนผิวสีเนี่ยยังไงอ่ะเราต้องพูดถึงแชดวิก โบสแมนอยู่ในนั้นด้วยนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นพอดแคสต์ที่เรามาคุยกันในเชิงซีเรียสนิดนึงนะฮะคุยกันในเรื่องของความแตกต่างของคน
ซีเรียสมาก
แต่สุดท้ายแล้วเมื่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงวัฒนธรรม มันก็สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนทั้งโลกได้
อืม
อันนี้เราไม่ได้พูดเฉพาะในอเมริกานะ เราพูดถึงคนทั้งโลกเลยนะครับ
ใช่แล้วคุณก็กลายเป็นหมีแพนด้า
โอเค ขอบคุณมาก ทุย
ทุย
มึงบูลลี่กู
เป็นการบูลลี่ไปเฉย
นะโอเคครับก็ถือว่าจบพอดแคสต์แต่เพียงเท่านี้กันนะครับถ้าเกิดมีประเด็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมาคุยเราอยากจะมาชวนคุณถกกันนะครับแล้วก็
ถกกันเลยนะ
ถกเถียงกันสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วก็รบกวนฝากด้วยนะฮะ subscribe NerddoTube นะครับรวมถึงกด follow ที่ Spotify ของ nerddo นะครับ NERDDO นะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Stay here. I'll be back.